อืม
เดี๋ยวค่อยกดแล้วค่อยยางมา
ที่ผัดกะเพรา
อืมผัดกะเพราซะ หัวเอี๋ยนเนาะ
ผัดกะเพราเอี๋ยน
อืม กะเพราหงงามพอดี
ฝนตกได้ฝนมันก็งาม
นอนไล่มัน อืม
เผาหิมหัวเนาะ
มันก็ฟูหมดแหละ
ขิงเจ้าเหรอเออเมียก็
อันใดขมิ้น
ขมิ้นขุดแหละ
กะเพราบ่ใส่ตี้ขมิ้น
น่ะ
อืม
งามแท้งามว่ามันฝนตก กะเพราหิมหัว
เดี๋ยวพอหิมเผา
พุ่นเป็นผัก ยานาง ออมไปไล่พุ่นเป็น เห็นผลหลังคาพุ่นนั่นคือผักเน่า <laughs> เงินบ้านหดเสีย พอละตี้
อืมเอา ได้พอดีพองาม ล้างน้ำก็ มาเดี๋ยวให้เขาทอ
อืมเมื่อกี้เพิ่นว่าอีผัดกะเพราเอี๋ยนมันนี่เปลี่ยนมันจะเป็นมั้ยเหรออบคั่วมั้ยเหรอ
เขาอบเอี๋ยน
คั่วอบเอี๋ยนเมื่อกี้ห้าว่าอีเฮ็ดผัดกะเพราแต่กะเบกะเพราใส่อยู่ในหนึ่งบ่
ผมหอมเนาะแล้วก็ขมิ้น
เอาสิ่งเขาเอาขมิ้น
โอ้กิโลต้องสามร้อยอยู่นี่เงิน
อืม
ตัวใหญ่สามร้อย ตัวน้อยสองร้อย
อันนี้มันมีน้ำโบได้แล้วน่ะ
ได้เสียมันทุกวัน
สุกแล้วน่ะ
ต้นลูกหอนดำเขาดูพระ
เจ้าก็ว่าแกนนั่นน่ะกินได้แล้ววะ
ได้แล้ว
เออพายที่ซ้ำเมื่อกี้
ฮอนเพิ่นเอาอัน
มินบุคไทยซ้ำโอเค เอาในเดียวพอละ
ที่เดียวถ้าเราตู้เย็นก็เรื่อยนั่น
เพิ่นไปเอามังมีคือแต่เพิ่นน่ะไอ เอาเนียนเพิ่นเอาฮื้อเพิ่นน่ะเพิ่นเอาง่อยไปหัวมันน่ะ
ลืมอย่างว่ามื้อนั้นไปส่งมันแล้วบุ่มลืมเอาผ้าไป
เออ
เออเถอะเนาะ
อึ้งก็ได้ดูอึ้งก็ไปดู
นี่แหละวันที่ช่วงไปสร้างเขาไปมาบ้านแล้ว
โพนคนละลายหัวเพิ่นตัดไม้เพิ่นเอามักมีแบ่งฮื้อเนื้อต้นมักมีเพิ่น มากหลายบ่หลาย เพิ่นปลูกเป็นหวด
ฮะ เนี่ยบ้านเฮามันก็แบ่งปันกัน
เพิ่นเอาฮื้อไปไต่
มักมี
เบิ่งค่อยจิโบ
บ่หวานบ่มักมี ฮะ ดีแท้มันแข็งเด้
ดีโอเนี่ยเอาไม้อันนี้นะเฮ็ดหยังมันกุมบังเถิงเนาะ มันมีเบิ่งจิโบ
ซื้อน้ำ
เฮ้ เปิดไฟได้ไหมมืดเบิดแหละ เปิดประตูก็เปิดบ่ได้ไกลหาย จักผัดกะเพราเพิ่นมันอีกายมาเป็นอันนี้ล่ะ
เปลี่ยน
คั่วอบ คั่วอบอบคั่ว ผักเทียมผักบัว ขมิ้น ซึ่งไข่ มันเป็นแห้ง
เป็นแห้ง
ต้องเบิดแม่กระเทียมมันช่วยนี่มา เอาตำไหมเจ้าพูดแค่นั้น ใส่เมี่ยงตึง
เทปนิดนึง เอ๊ะยังแบบกูดเนาะมีมีมากหรือเปล่า
เครื่องเทศ คือแต่บ่มี
ที่พูดคาดไว้แหละ น้องหนาว หยอกที่ห้าหยอกที
บ่มีบ่มีบ่มักกูดนะหมดหรอก
โอ้เรียกว่าหันเรือ หันเรือ
ลูกสมานั่นคน อยู่ตู้เย็นน่ะมีอันนั้น
เนี่ยผมจะมาเร็ว
เอ
ขอบคุณมาก
ส้มป่านะบ่เป็น
นี่พามาเก็บเบอร์ เบอร์มะกูดหรือว่าผักขี้หูดนั่นแหละมาข้อพอเท่าบานลายกันนี่นี่ ข้ามมาข้อบาพอเท่า บานปูลมคืนเถื่อบนยาวเถื่อ นี่ก็ข้อกันแหละ มันจะเอาข้อเพิ่นหุเพิ่นพ่อหุกับหูเนาะ นี่นี่คือกกมะขี้หูด เก็บเอาไปไว้ได้ กำลังงาม แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดอันอบเอี๋ยน คาดอะไรกันบักขี้หูดนี่แหละเนี่ยบักขี้หูดเนี่ยบักผักกูดเนี่ย เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายหรอกมีขมิ้น หอมบัวหอมขาว ตะไคร้หนึ่งกับพริกแห้ง พริกแห้งพอให้พอดีเนาะ
มันบ่กุดตำคนใส่กระทะเสียบซอยซะเอาน่ะ
ตำใส่ก็ได้ นี่คือคาดอะไรแหละเนี่ย ตำเส้นนำไปเลยอืม
ใบมะขี้หูด
แต่เอาเปลือกมากมันใส่น่าจะบ่มีมากมีแต่เปลือก มีแต่ใบมันเนาะ ฮะ
เผา น่ะ
ไม่ยอมสมบัติ
ไม่หวกกะ น่ะ
อืม
เออ ไดโอลอยหนึ่งก็สามลอยมือหนึ่ง อืม
ตัดในป่านี่ไม่ค่าย เล่มสาวบาท ตัวตาดไม่ขมิ้นเลอะ
ละละว่าไปเรื่อย
ตำเพื่อเนี่ยเรา นี่มาแหกแกข่าวเครื่องเทศสักนิดนึงเครื่องเทศที่ตำไว้สลัดไปแล้ว อบนั่นแหละเนาะ อบเครื่องเทศอบยังจะได้หอม อบอบซีนอบปลานั่นแหละแต่นี่เป็นเอี๋ยน
ก็คือกันฮะนะแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนจากปาบจากหยังเป็นเอี๋ยน
อืมเอี๋ยนนี่มันห้ายากมันเห่า
ซอยเป็นตอนเป็นตอนไว้แต่เมื่อวานนี้
กันอยู่บนเก่าบนหลังบ้านเนี่ย สตูดิโอบนเก่า ลูกสมาชิกอยู่เต็มนอกกันเนาะ
เฮ็ดของขบของกินก็เฮ็ดอยู่บนเก่านี่นะมันอัน เฮ็ดกินกันซุมือเนาะ
อืม
เฮ็ดอยู่แต่บนเนี้ย เปลี่ยนไปบ้านฮอตเซียเด้เปลี่ยนไปบ้านไอโรดเด้ซุ่มกันไปซุ่มกันมานี่แหละ ส่วนหลายเฮ็ดอยู่เฮือนเขาเนี่ยเอาเฮ็ดกินทุกมืออยู่แล้วฟงฟัวฟัวอังแก
มันจะนะไม่ได้ใช้เกลือนะ
อืมแท้
เดี๋ยวเกลือเซอร์ไปแล้ว
ต่ำยังกระเตะเพิ่นว่าถ้าบ่ได้ใส่เกลือแล้วมันจะเต้น ก็นานแรก
เดี๋ยวสักนิดนึงเพื่อมันจะเค็มเดี๋ยวใส่น้ำปูน้ำปลาได้ มันหอม กินห้อมเข้ามาละซีซั่นก็น่ากินละซีเรื่องมาละ ถ้ามักความกลมกล่อมก็อยู่ให้มันละเอียดได้ๆก็อีแซ่บ คุยไปเลยอันนี้หอมมัก เคี้ยวให้มันดี แล้วก็ตามละเอียด คลุกเข้ากันแล้วคลุกนี่ก่อนแหละแล้วก็จะค่อยเอาไปอบ แม่นเนาะ เราจะมีอัน <coughs> ไข่ตัวนี้นึง หอมหอม ใส่ผงสักหน่อยหนึ่ง อบมันแหละ คือกันว่าอบไทยอบลาวอบหยัง แต่เราก็จะมีซอสมีอย่างซอสนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมของมันแซ่บ อบปลาแท้ๆก็บ่มีเนาะ นี่ค่อนข้างจะพอดีสมบูรณ์จ้ะ คลุกเข้า คลุกเล็กน้อยไป คลุกพอนั่นได้ ถ้าเจอให้ดีก็คลุกแล้วก็หมักไว้จากชั่วโมงหนึ่งก็แห้งดีแล้วค่อยเอาไปอบ ปลาเอี๋ยนนี่แซ่บสุดกับแม่ซีนมาเนาะสุดยอดปลาก็เป็นปลาเอี๋ยนว่า อ้าวหอมแท้สิเป็นตาแซ่บ โอเค
ล้างซะแม่ครกเอาน้ำล้างซะ
อบ
อบก็คือเอาน้ำใส่น้อยๆหมอกท่วมนี่แหละก็คือน้ำมันแห้งก็พอดีสุกบ่
เราอบน้ำมาผสมน้ำมัน ผสมน้ำมันเอาน้ำอบเลย ใส่ฝาปิด
เอาน้ำใส่ตื้อไหม เอาน้ำใส่ท่วมเลยน้ำเปื่อยก็พอดี น้ำล้างครกใส่ ค่อยเปียกไปหมดละ
อบเอี๋ยน ออมเอี๋ยนก็ว่าแม่นั่นแหละแต่อบเอี๋ยน นี่ก็ตามด้วยผักกะเพรานิดนึง พอดีหอม
เอาฝ้าปิดไหมคุณฝ้า ถ้าเบิ่งมันสิสุก
ปิดไปก่อนอบโอ้เป็นตาแซ่บ ผักหอมผักป้อมนี่แหละ
เมื่อกี้ลืมใส่
ก่อนอืมลืมใส่
เมื่อกี้ลืมตำใส่ซอยใส่ทีหลัง ไฟแห้งแล้วเด้นะไฟแห้งโพดได้บ่เติมน้ำอ่ะ
เติมนะ
เติมน้ำนิดนึงไปแล้วก็ใบกะเพราใส่
หอมใส่ เติมน้ำน้อย ไม่เนาะ คลุกเข้า แล้วมะกรูดเราก็ใส่ไปตำไปได้แล้วเราใส่หน่อยหนึ่ง ตัวอย่าง เราตำสไลด์แล้ว
กะเพราปกปก
เอาแห้งๆบอกเราจะเอาเป็นน้ำนิดหนึ่ง
แล้วแต่ว่าเป็นน้ำนิดนึงก็ได้มันแห้งสักนิดนึงก็พอเอาเข้าจำนี่ล่ะ
อืม
มะกรูดเออเมียก็เอากะเพราใส่อบอันนี้ก็พอดี
เดี๋ยวฮอตเสียจะมาชิมเดี๋ยวก่อนผักกะเพรา
ตักแบ่งให้เพิ่นเพิ่นเผ็ด กะเพราอยู่กะโหลงดูจะเก็บมาเมื่อกี้นี่
หมูแดงแล้ว
กินสุ่มกัน
สูงละ
หืม
สูงหมูแห้งแล้วกัน
ที่บ่มักปันได้ค่อยเบิ่งเอี๋ยน
นั่นแหละเพิ่นเฮ็ดบ่ทุกวิธีเพิ่น
เนาะ อืมเพิ่นต้องผัดสกะทิ
เออ
เนาะ
ใส่กะเพรา
หน่วยแบ่งให้ตำซ้ำกัน พอละสลายเลยสมมติก็ได้แนมมักขอแต่มักเจ้ามักเถอะ
เนี่ยผักกะเพราแล้วก็ เขา
ฝาปิดไว้มันก็ปดเลยบ่เจ้าซีมเลยเนี่ย
กินแล้ว
แซ่บเรา
ผมว่า
รสชาติพอดีเลย พอยังก็เติมเข้าไปกับอบไว้นี่
แน่เอี๋ยนตัวใหญ่ แล้วปลาใหญ่ตอนจะเป็นสี อาจจะซิมเพิ่นเบิ่งกันเนาะ
เออเค็มหจาง
พอดี
ฝาปกจ้ะบุญมันแห้งพอดี พกม่านอบไปให้หน่อยมันห้าอันยอก
เอาไว้บนหนึ่งเนาะ น้ำตาลนิดหนึ่งก็อีกพอดีแซ่บ
นี่ อันนี้มงคลพี่เขย วันนี้กำลังจะทำอะไรอยู่กันเลยครับ
ซีมรสชาติหวานหวานไอ้กันกินเยอะเลย คิดว่าเป็นอย่าง
ทำ
คิดว่าเป็นอะไรอย่าง
อะไร
อบเอี๋ยน
บุษบเรียน
อบเอี๋ยน
ร้อน
นี่อบเอี๋ยนนะพี่กันเป็นคนถ่ายรูป
อันนี้เนาะรสชาติหวานหวานนี่
ลองชิมให้ดูหน่อย
นี่ดูหน้า
บ่มักแอบ
จะอร่อยไหมอบเอี๋ยน
อบเอี๋ยน
เอาละเอาละเลยไม่ให้ไม่ให้ ขวามา
แอบมักบ่
สองให้ดีเดี๋ยวจะเล่นจะเล่นจะเล่นถ่ายรูปให้หน่อย
บ้านข้าวสาร
อย่าจะดิ้นจะดิ้น
นิ่ง
อืม อร่อยมาก โอเค ไฟแรงล้ำหรอก ไฟมันแรงล้ำ เอาขี้ปลา อันนี้มีเมนู อบเอี๋ยนแล้วก็มีลาบปลาลาวด้วยแต่ลาบปลาลาวทำบ่อยแล้ว เลย แถมคลิป ปลาย่าง ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบน ข้างบนคือย่างปลานิล ปลานิลย่างนี่อย่าเอาไป เอาไปฝากลูกสาวลูกชายที่เรียนหนังสือเชียงรายนั่น คือปลานิลย่าง ไม่มีคลิปนะครับ โอเค ไปเลยไปไป
เอาขยายใหญ่เด้ เอาขยาย อ้าว
อ่า ไอ้ชัก ครับเหมือนเดิมไป
ปิดปิด
ปิดเลย
รอถึงวันพรุ่งนี้
งานนิดหนึ่งนะ
นี่นะครับ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ได้บ่หุ่น
โอ้แล้วนี่ มีคนสะดุดครับดูที่ว่าที่มีเก้าอี้อ่ะ
เอาแล้วนี่แหละ
นี่น่ากิน นี่หลังจากที่ตำเสร็จแล้วนะจะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวนี้อะไร
อะไรมีเยอะแยะอะไรก็ได้ นี่คือ
ไปดูป้าวันที่หลังบ้านกันเลยครับแม่แม่
ต้องมาทาย
ค่อยไปถ่ายดูป้าวะ ไปดูดู
เก็บถ่ายไปเรื่อย
อ๋อพี่ก็ถ่ายลงจริง
ถ่ายจริงนะนั่น
ๆครับปิ๊กกะ อืมมาแล้วจะกินชิมให้ดู โอ้โหกล้ากินเลยเหรอ
ลาบปลาอร่อยมาก
สีมือเยี่ยมเยี่ยมเลยอร่อยเกินมาก ขอกินด้วยแล้วกัน
เผ็ด ได้ไหม
น้ำซุปนี่อร่อย
เป็นกลมๆสีส้มๆใส่ตักแกงไปบ้านเดียวซะผักหรือซะนี่ยังไงอันละ
ตัดแกงให้กินกัน
เออนี่ดูดิ เพื่อตักแกงใส่ข้าวหลาม
ซ่ามะเขือซ่ามะแตงนี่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 ถ่ายถ่ายนี่ใกล้ๆ
คือขี้ปลา
ขี้ปลา
ลาบปลาขี้ปลา
ลาบปลาขี้ปลาที่ทำไปเมื่อกี้นะ เย่
โอเคกินได้แล้วกินได้แล้ว
จะจะ
คิวการมาคนเดียวก็มาเดียว
ขนมจะกิน
บอกบิงบิงบอก
เล่นก่อน
กบเกียรครับ
สองกล้องเลยครับสวัสดีครับ
ให้ดูนี่
มันจะกินน้ำไปเลยห้อยนะจะกินน้ำส้ม
เดี๋ยวนั่งกินดีๆครับ
แกงข้าวเหนียวเอา
เจ้าเจ้า
กินจนเหลือเฟือนะ
อืม
อืมน่ากลัวจริง สองพาคนเต็มพาเลย นั่น
จิบแล้วมันมักแกงนี่เนาะมากิน
อืม มันมา
มองแล้วมันมองแล้วอาหารมื้อนี้มีนี่แกงส้มมีอย่างกินมาเออน่าส้มกินมาอยู่
มันฝรั่ง
เจียวน้ำส้มสัญญาณหมันบ่บ้อง
มาบอกคุณนา
การมะยม
นั่งดีๆด้วย
นึกว่ามาอีมาไงคุณเลยมาโถบอกมาคุณ
อร่อยไหมเนี่ยปลาไหล
อร่อยเนี่ย
ต้องหั่นชิ้นต้องหั่นชิ้นเล็กกว่านี้หน่อย บางแดด
นี่ก็กิน
แม่ทำไม ตั้งแต่เมื่อวานแล้วโอเคแบบเราจะป้อนคำได้อีกเลย
ให้กินเนี่ยให้กินเยอะเลย
ต้องเผ็ดนะต้องร้อนนะ
เยอะอร่อย แกงมันทางที่ไม่เหมือนกัน
อร่อย
ผมก่อนมันจะได้นะ
อืมอร่อย
มันปิดแก้วน้ำมันกระโดดข้ามหัว
เอากินบอกกินฟักทองกิน
พี่กันนั่งตรงนี้ไหมอ่ะ พ่อจะได้จะได้ไม่ต้องเอื้อมไปเอื้อมมาต่อไป
กินไปเลยกินไปเลย
เอาจะดองก่อนนะ
อืมมา
จะดองก็มี
ตรงนี้เราคนอ้วนเลยกินน้อยหน่อยนี่
จะกากหมูจะน้ำพริกเมี่ยงไรอย่างก็ เจ้าอนุญาตอ้วนนะ
ตอนแก่มาคุณพ่อจะผอมนะ
พ่อเท่าไปไหนเลยลาบปลาพ่อ
เดี๋ยว
คุณพ่อครับคุณพ่อดูนี่นี่มันว่ายน้ำโผล่หัวที่กันแม่ที่มันว่ายน้ำโผล่หัว ลูกแก้
เขาจะกินอย่าง
มันดีขา
กินอย่างไร
ดอก
ตอบอะไร
ดอก
ดอกหน้าน่ะ
อื้อ
ไม่ได้เลยไม่เป็นไร
แล้วก็อุ้ม
แปลกว่ะ
เอ้ยพ่อแม่
ทำไมทำอร่อยอ่ะ อร่อย เหลือเชื่อ ไม่มีใครกินใช่ไหม
อันไหน
ลองกินป่ะ กินดู
มากินปลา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 
อร่อย
มามามา มามามา กินปลากินปลา จะกินมัน
ใบใบมะยมกินกับกินอะไร
มันกับลาบ
มะยมเหมือนเนี่ย
ดอก
ไม่อยากกิน
มะยมกินกับลาบได้เหรอ
ก็อยากกินใส่ของ
เหลือเชื่อ
ก็เราไว้กินใส่ของดีกว่า
ยังหยุ่งกับตับตาเลย มา ดังขึ้นดังขึ้นมาเลย
เอ
ตั้งประวอนหรอก เฮ้ย ยักซุนบนโอบนหน้าน่ะ ยักนอนแดก
อ่ะ
ตั้งแต่ตื่น
ที่ให้มันจะให้ตรงข้างเอาบ่ล่ะ
ตื่นตั้งแต่จังโมง
โอ้โห
ตื่นแต่
พ่ออีก
บ่ตื่นแห้ง
มีเหรอ
เดียว
เจ้าทอกสะกดน้อยไปหวันหมดแล้ว
ใส่ยาดองหมดแล้ว
อืมอร่อยนะกินกับใบมะยมนะ
ลอย
อืมเหลือเชื่อ
แซ่บแบบนี้
นี่เป็นยาลดความดันโดยตรงอ่ะเนี่ย
ใบมะยมเหรอ ที่จะดอง
ยาดองไม่ใช่ใบมะยม
จะว่าไปเอายาดองเอาแล้วเข้า
มันยังไม่ออกฤทธิ์เลย
อะไร
ยาดอง
ผมกลัวว่าเลยกินเบียร์ป๋องเดียว
ดีแล้ว
อ่า
คุยเก่งมากโตมาเนี่ย
ที่แรกจะทำกับข้าวนั่นแหละ นี่จะไปเออตั้งใจไว้แล้วไงจะไม่กินข้าวกลัวอ้วน
มันถึงเข้ามือเหลือง
อ้วนจริงๆนะเขากินนะ
มันเตาพัก
อืม
ผมไม่พุงป่องเลยเดี๋ยวนี้
ยิ่งทำรายการอาหารเนี่ยยิ่งหืม
เนี่ย
ยิ่งตอนไปเที่ยวผมก็ต้องกินเยอะเลย
ไก่เอ้ยมันกูไก่มันเอาหน้าหมอหมอเจอหน้ามัน
ลูกคุณพ่อถ่ายคลิปเอาไว้ พี่ค่ะ
ใช่
แก๊บแก๊บคุยน้องๆยักน้อง
จับเลย
อร่อยนะถือว่าเป็นผัดเผ็ดที่อร่อย
นะ
เลยไหม ขอบคุณมาก
อร่อย
ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะ
ไม่เหม็นคาวไม่อะไรเลย
เฮ้ยเป็นมาให้
แกมบาดีน้อง
เราไม่ต้องใส่น้ำมัน เราคั่วน้ำ
แม่ค่ะแม่ เยอะไปเยอะ
อืม อร่อย
แม่ค่ะแม่เขียนเลขของเราทำไม
ไม่คาว
หืม ทำอะไรอย่างคิดดูกะ เสร็จทอดก็อร่อยเนาะก็กรอบ
กับพริกดองหน่อยยิ่งอร่อยนะ
เผ็ดฮอน
อืม
พอยัง
ว่าเอ
พอแล้วเผ็ด
วิ่งมาเป็นแม่ไข่
เผ็ด
ว่าเอ
แล้วไข่
การยกนอนเนี่ยน้องยังเป็นคนยกอ่ะ
เอาแบบครับ
บ่
อัน อะไรว่าเอเนี่ย
มะแซ่บ
อืมอร่อยจริง
มะแซ่บนี่ไข่กบ
จัดเต็มเลย
ไข่กบ
อร่อยจริง
ผมอร่อยทุกอย่างเลยวันเนี้ย
เติมข้าวบ่
อืม
อร่อยมาก
อร่อยทุกอย่างจริง
แต่เราเข้าถึงบ่
มะเขือม่วงเนี่ย
อืมอร่อยอร่อย
หอมเลยนะไม่ต้องหยอดเลย
มันคือลังบานเจ้าน่ะ
รู้ไม่รู้
กรอบดี
บ้านเรามีมะเขือม่วง
กระปิ้งไหมลูกกระปิ้งไหม
เออ
ลังบานเจ้าเป็นหวดเป็นหวด
ว้าวจิ้มกันเยอะๆข้าวเหนียว
กินมะเขือแล้วคิดถึงนี่นะ
แกมข้าวยาวแกม
ปลาบูทอง
อืม
มะเขือเหมาะกับการกินตาของเราเหรอครับ
อืมก็แม่ปลาบูไงเกิดเป็นมะเขือ
มาเอ
โอ้โห
อห้องสวรรค์ในกัน
มะแซ่บครับ
กันห้องสวรรค์ ก็ห้องสนุกอ่ะ
มะแซ่บ
ฮันก็ห้องฮัน
จับเอ้ย
ฮัน เอ็นเน่เน่เอ็นเน่เน่เอ็นเน่เน่
จับอะครับ
ชักน้องไปนำโอ
อันนี้นี่อันนี้นี่
เอ็นเน่เน่เอ็นเน่เน่
อันนี้นี่อันนี้นี่
มันนั่งรอเรายอกเหรอวะ
ไม่ยอมเดิน
สักแค่มันเป็นแรงตะแรง
ก็จะเอาจิ้มเกลืออีก
เด็กชอบปลากันนะ
ฮอน เผ็ด
อะไรเผ็ด
หมูเผ็ดอันนั้น
ลาบเผ็ด
จะกินอ่ะกินกินน้ำกินน้ำ
อร่อยอร่อย
กินได้กับรสชาติเก่าไม่กินอันมากินอันไล่ๆเนาะ
เอาป่าแม่นี้น่ะป่าเนื้อนิ่มๆ
นี่ไปอะไร
กะเพรา
ตอนนั้นแม่เดี๋ยวจะเลือก
โอ้ยลองอะไรอร่อยไม่ต้องมีทางเหลือ
ดีจริงๆพูดจริง
คุณจริงนะถ้าอะไรอร่อยเนี่ยคือคำนวณเรียบร้อยแล้วให้มันพอดีกับข้าว
อืออัตโนมัติเลยนะ
มันรู้ตัวเลยถูกไหม ตักอย่างหม้อมีการต้มอย่างไรเนี่ยผมคำนวณแล้วมีหมูกี่ชิ้นมีอะไรยังไง
สุดยอดเลย
อะไรอัตโนมัติครับ
มีความสามารถในการกิน
อืมสุดยอดเลย
อืม
อะไรอัตโนมัติครับ
กินป่าน้
คำนวณอาหารลูกต้องกินให้พอดีกับข้าวลูกกินเยอะไปก็ข้าวน้อยไม่พอ
แม่เขาจะ
ชาติอเมริกันเป็นชาติที่กินอย่างเสื้อผ้าทุกบริสุทธิ์ในโลก
เอานะ
อเมริกัน
แบ่งข้าวให้พ่อ
เพราะฉะนั้นพ่อจะอ้วนเราเนี่ยพ่ออ้วนพ่อต้องแก้มเนี่ยจำไว้
น้ำยมนะอร่อย
คุณพ่อนี่แหละ
มันมัน
แต่ไม่เป็นยังไงก็ไม่รู้
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปกู้เปล่าหรือวันเสาร์
วันเสาร์ วันนี้ประมาณทุ่มจะไปหาเซโรด เออเจ็ดโมงเช้า
อืม
ไป ดูโลกสิโรดสักวันหนึ่ง
แต่งงานที่ไหนไม่รู้
ำต่าง
ทุกรักเนี่ย
ตรงนี้กะมี
ต่างเครื่องกรองให้เขา ให้ไปพันหนึ่งก็เหลือสี่ร้อยแหละถ้ามันก็หกร้อยนะ
อืม
ของเราดีหน่อยประมาณห้าร้อยหรือสี่ร้อยแปดสิบแหละ
อืม
ของเวลานะ
ขาวเต็ม
อืมอร่อยจริง
จมยิ่งแก้วให้
กำลังกินผัดปลาไหลที่อร่อยเยอะ อืม มีใครแย่งกินด้วยกินสองคน
นี่หรอ
จึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงจะ
นี่มานั่งรอกันอยู่ตอดเต็ดตอดเต็ด
ไปดูเลย อยากนอนบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายมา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 เลยมาเลยมา อ่ะกินนี่กินนี่อ่ะ กินแล้วกินแล้ว จะนอนเลย คือดูแลคุณสร้างไป ไก่อ่ะ
ครับ
ไก่หรือกุ๊กไก่
อร่อยจริงครับ
กุ๊กไก่ กุ๊กไก่ยังไง
ก็คือปลาไหล ผัดลิ้นไม้ลิ้นไม้ผมกินไม่เป็นผมว่าขม
ขมขม
เทพาเขาเรียกอะไรเนี่ย
เทพามีคนมาโพสต์ไงเทพา
น่ะมาเล่นไม้นี่นะเทพา
อืม
นี่คือคือคือคั่วเอี๋ยนอบเอี๋ยนของค่อย เขาเสียคนกินแล้วเพิ่นว่าแซ่บแซ่บว่า
ไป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 
เพิ่นว่ามันแซ่บเลยอ๋อ
อืมแป๊บเดียว
อืม
อืม อืม
โอเค
นั่น